สวัสดีค่ะทุกคนค่ะเดี๋ยวอิงจะพาทุกคนนะคะ ไปเดินเล่นกันค่ะ อิงจะออกไปซื้อของแล้วก็จะไปนั่งดื่มกาแฟนั่งดื่มเบียร์กับเพื่อนอีกคนนึงอะนะคะ ก็เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันนะคะ ว่าแถวบ้านอิงนั้นเป็นยังไงบ้างค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็คือบ้านที่อิงอยู่นะคะ ทุกคนค่ะอิงอยู่ชั้นที่3นะคะ นี่ค่ะตอนนี้คนเก็บขยะ บ้านก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวอิงจะเดินลงไปทางนี้นะคะ ทุกคน นี่นะคะ ทางลงทุกคนค่ะบ้านคนตุรกีก็จะประมาณนี้นะคะ อิงถ่ายให้ดูเนาะมันก็จะเป็นตึกแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นชั้นๆนะคะ ชั้นหนึ่งก็ประมาณ3หลัง4หลังแล้วแต่นะคะว่า ตึกไหนขนาดใหญ่แค่ไหนนะคะ ทุกคนเป็นตึกแบบนี้เลย ซึ่งในชั้นหนึ่งอะค่ะ บ้านก็บางบ้านนะคะ ถ้าบ้านหลังใหญ่หน่อยก็จะมีแบบว่า3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องรับแขกใหญ่ แล้วก็1ห้องครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนบ้านอิงอยู่ก็จะไซส์ประมาณนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีบ้านที่แบบว่าบ้านเล็กด้วยนะคะ ทุกคนขนาดเล็กก็จะเป็นแบบ2ห้องนอน1ห้องรับแขก1ห้องน้ำ1ห้องครัวอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่นะนี่ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่ด้วยค่ะ แถวที่อิงอยู่คือคนอยู่เยอะนะคะ ทุกคนค่ะบรรยากาศก็คือแบบดีอะเดินเล่นแบบสบายเลยค่ะ ทุกคนนี่มีหนุ่มๆด้วยดูหนุ่มๆ <laughs> นี่นะคะ เดินกันมาต่อเลยค่ะ ทุกคนค่ะเดินเรื่อยๆเลยนะคะ ยังไม่ถึงที่จุดหมายนะคะ ทุกคนบรรยากาศก็คือแบบมีแต่บ้านจริงๆอะทุกคนบ้านเต็มไปหมดเลยนะคะ เป็นตึกๆแบบนี้เลย นะคะ นี่นะคะ ทุกคนอิงก็จะเดินลงยาวๆไปเลยนะคะ จริงๆอะปกติแล้วนะคะ อิงก็จะนั่งรถตู้อะเนาะลงไป แต่ว่าวันนี้อยากจะให้เพื่อนๆเห็นบรรยากาศนะคะ ว่าแถวบ้านอิงที่อิงอยู่อะลักษณะของบ้านคนตุรกีเป็นแบบไหนนะคะ ก็เลยแบบว่าเดินลงไปแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้ไกลมากนะคะ แค่ประมาณโลครึ่งเองทุกคน อิงก็เดินเลาะๆไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ นี่เลยทุกคนคือบ้านมันจะแบบติดๆๆกันแบบนี้หมดเลยนะคะ ซึ่งแบบไม่น่ากลัวเลยก่อนที่อิงจะย้ายมาหลายๆคนบอกว่าประเทศตุรกีมันน่ากลัวมากๆเลยนะอะไรแบบเนี้ยแต่พอเรามาอยู่แล้วค่ะทุกคนเชื่อไหมว่ามันเป็นอะไรที่แบบน่าอยู่มากไม่ได้มีความแตกต่างจากกรุงเทพสักเท่าไหร่เลยนะคะ วิถีชีวิตอิงก็คือแบบ ยังมีอะไรให้เที่ยวให้ดูให้ดื่มให้กินอะไรแบบนี้ค่ะ มีทุกอย่างเลยทุกคนสะดวกสบายมากค่ะ ตอนนี้นะคะ อิงก็เดินลงมาถึงอีกถนนอีกเส้นหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนตรงนี้มันจะเป็นแบบว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตนะคะทุกคน market ใหญ่ มันจะ feel แบบว่าคล้ายๆแมคโครบ้านเราอะค่ะจะขายของแบบยกแพ็คอะไรแบบเนี้ยนะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ทุกคนแต่ถือว่าแบบของก็มีครบมีให้เลือกเยอะค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นทางที่เราจะไปนะคะ ตรงนี้เป็นทางม้าลายเนาะก็ประมาณนี้นะคะ บรรยากาศตรงนี้ นี่นะคะ ทุกคนค่ะทางที่อิงจะไปนะคะ ก็เดินขึ้นไปด้านบนนะคะ ไปทางนี้เลยทุกคนคือจริงๆอ่ะคนเดินตลอดเลยนะคะ ทุกคนคนเดินลงไปเที่ยวเพราะว่าตรง center มันอ่ะก็จะอยู่ด้านหน้าอีกเนี้ยอีกประมาณ500 เมตรประมาณนี้ค่ะ มันก็จะเต็มไปด้วยแบบร้านอาหารคาเฟ่แล้วก็แบบขายของอะไรแบบนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนะคะ ว่าประมาณไหนเนาะ อิงหันกล้องกลับไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่อันนี้คือฝั่งที่อิงเดินมานะคะ นู่นบ้านอิงอยู่ด้านบนนู้นเลยนะคะ ทุกคนค่ะอิงก็เดินลงมาเลาะมาเรื่อยๆนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นร้านตัดผมผู้ชายนะคะ ทุกคน คือจะบอกว่าคนที่เนี่ยหล่อมากทุกคนค่ะ ช่างตัดผมก็คือหล่อมาก อันนี้ร้านถ่ายรูปนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไปรษณีย์ของคนตุรกีนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่บางสาขาก็ใหญ่เนาะทุกคน มันอารมณ์จะเป็นแบบคล้ายๆเซเว่นบ้านเราอะแต่ว่าที่นี่นะคะ มันไม่ได้เปิดตลอด 24 ชั่วโมงนะ อิงจำไม่ได้ว่าช่วงเช้าเปิดกี่โมงอะตอนเย็นก็ตอนกลางคืนปิดประมาณ3 ทุ่ม4 ทุ่มประมาณนี้มั้งหรือว่า5 ทุ่มเอออิงก็ไม่แน่ใจทุกคนยังไม่เคยดูเวลาจริงๆเลยนะ ส่วนอันนี้นะคะ ก็เป็นร้านสเต็กค่ะ ร้านนี้เคยมากินแล้วอร่อยมาก ราคาก็ไม่แพงมากนะคะทุกคนดูสิหนุ่มๆก็คือหล่อมากทุกคนค่ะ เออนี่บรรยากาศรวมๆนะคะนี่แถวนี้นะคะ เรียกว่ากูลูกุแลนะคะ ทุกคนแถวบ้านที่อิงอยู่เรียกว่ากูลูกุแลนะคะเดี๋ยวอิงจะเดินลงไปเรื่อยๆนะ ตรงนี้มันเป็น center แล้วนะคะ ทุกคนมีอะไรให้เห็นเยอะเลยค่ะ อันนี้เป็นคาเฟ่นะอิงกับแฟนก็มานั่งบ่อยเหมือนกันร้านนี้นะคะ นี่ร้านอาหารนะคะ ทุกคน ก็บรรยากาศประมาณนี้นะ ก็คือสองข้างทางอะค่ะ มันก็จะเต็มไปด้วยแบบพวกร้านอาหารร้านคาเฟ่ร้านตัดผมอะไรแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะบอกว่าแถวนี้มันจะอยู่ใกล้กับมหาลัยนะคะ ก็ไปอีกประมาณโลนึงหรือ2 โลเนี่ยแหละค่ะ ก็จะเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ของเมืองบูซาเลยนะคะ ทุกคนซึ่ง ที่นี่อะค่ะกูรุกแลเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกแบบว่านักศึกษานะคะ ที่มาอยู่จำนวนมากที่เจอร้านตัดผมนะทุกคน นักศึกษาอยู่เยอะมากนะคะ ทุกคนบริเวณนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นมหาลัยเออนี่ทุกคนอยากให้ดู นี่ร้านนี้มันจะเป็น feel แบบว่าคล้ายๆทุกอย่าง20บ้านเราอะทุกคนแต่อันนี้มันไม่ใช่ทุกอย่าง20 <laughs> มันจะเป็นพวกของใช้ในบ้านนะมีให้เลือกเยอะมากเลยนะคะมีแทบทุกอย่างเลย เออ นี่นะ เดี๋ยวจะพาไปแหล่งที่แบบว่าเห็นนักศึกษาอะไรแบบนี้เยอะๆค่ะทุกคน <laughs> นี่นี่นี่ตรงนี้นะคะ ร้าน coffee ร้านนี้นะคะยังจะบอกว่า น้ำถูกมากทุกคน พวกน้ำผลไม้กาแฟอะไรแบบนี้ค่ะมีครบเลยนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกนักศึกษามานั่งกันเนาะซึ่งมันแบบว่าราคาถูกแบบนักศึกษาเขาก็จะมานั่งดื่มกันมานั่งคุยกันอะไรแบบนี้เออดูนะข้างในก็จะเป็นแบบพวกนักศึกษาทั้งนั้นเลยค่ะทุกคน อิงก็มานั่งบ้างนะคะประปราย อิงจะบอกว่าคาเฟ่ที่นี่นะแต่งสวยทุกร้านเลยทุกคนคือถ่ายรูปมุมไหนก็สวยอะค่ะ ไฟเขาอะไรเขาแบบเนี้ยก็แต่งสวยดูดีหมดเลยนะคะ อันนี้จะเป็นร้านน้ำหอมนะคะ ส่วนอันนี้พวกแบบชุดชั้นในนะคะ ทุกคน เออ นี่ อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คล้ายๆเคบับนะคะ ประมาณนี้นะ ส่วนร้านนี้นะคะ ร้านนี้อิงกับแฟนก็เข้าบ่อย เพราะว่าเขาจะขายพวกแบบของแห้งนะคะ เป็นพวกถั่วพวกอะไรแบบเนี้ย อันนี้ก็จะเป็นเบอร์เกอร์นะคะ แต่ไม่ใช่เบอร์เกอร์คิงนะ อันนี้ยี่ห้ออะไรอะป๊อปอายมั้งคะ เออ นี่ ส่วนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นมิโกรสค่ะทุกคน ซึ่งมันก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอีกค่ะ มันก็ลักษณะคล้ายๆเซเว่นนี่แหละ แต่ก็จะมีพวกผัก มีอะไรแบบนี้ครบทุกอย่างนะคะ ทุกคน เออ นี่ ส่วนอันนี้นะคะ มันก็จะเป็นร้านขายพวกเครื่องสำอางอะไรแบบเนี้ย feel แบบวัตสันอะไรแบบเนี้ยบ้านเรานะคะ ซึ่งที่นี่ก็มีวัตสันด้วยนะทุกคน ไปต่อนะคะ นี่เดินเรื่อยๆเลย นี่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเซียไฮนะคะทุกคน นี่ค่ะผักผลไม้เขาเยอะมากนะคะ แล้วก็ราคาถูกมากทุกคน อิงอะชอบเข้า market นี้มากที่สุดเลยค่ะ อิงรู้สึกว่าแบบของสดค่ะ ผักผลไม้สด แล้วก็ของก็คือมีแบบแทบครบทุกอย่างเลยนะคะ ด้านใน สะดวกมากทุกคนค่ะที่นี่ นี่นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะทุกคนค่ะก็เป็นคาเฟ่อีกแล้วค่ะเอออิงไม่ได้ถ่ายฝั่งนู้นเลยอ่ะทุกคนนี่อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็เหมือนกันฝั่งนู้นก็จะเป็นพวกคาเฟ่พวกร้านอาหารอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะทุกคนนี่บรรยากาศประมาณนี้เลยนะคะ นักศึกษาอะไรก็เขาก็จะออกมาเดินกันช่วงเย็นแบบอิงแบบเนี้ยเออตรงนี้นะคะเป็นแมคโดนัลล์นะแมคโดนัลล์ก็มีราคาถูกมากถูกกว่าที่ไทยเยอะมากทุกคนค่ะ นี่บรรยากาศเป็นไงคะ ดีไหมอ่ะอันนี้ก็ร้านทำผมผู้หญิงนะคะ ทุกคน ส่วนอันนี้ก็อารมณ์แบบขายเครื่องสำอางนะคะ นี่ก็เป็นคาเฟ่นะคะ ส่วนใหญ่ผู้ชายจะนั่งกันร้านแบบนี้นะ แล้วก็มีจุดขึ้นรถเมล์รถตู้อะไรแบบเนี้ยค่ะ อิงก็เวลานั่งลงมาอิงก็จะมาลงป้ายนี้นะทุกคน แล้วก็เดินเล่นบริเวณนี้นะคะ เดินเล่นไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะ อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้แตกต่างกันทุกคน มีร้านมีนู่นมีนี่อะไรแบบเนี้ยค่ะ ดูนะ ช่วงนี้เริ่มหนาวแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าคนเริ่มใส่เสื้อกันหนาวกันเนาะ เพราะว่าอิงก็ใส่เช่นกันนะคะ อันนี้ร้านขายพวกอุปกรณ์มือถือบลาบลานู่นนี่นั่นนะคะ ปั๊มน้ำมันตรงนู้นนะคะ ฝั่งนู้น ส่วนอันนี้ร้านที่อิงมาเข้าบ่อยมาก เพราะว่ามันมีแบบเออร้านนี้ใหญ่ที่สุดแล้วมั้งใน Görükle นะคะ เป็นร้านเสื้อผ้านะคะทุกคน ตอนนี้แฟชั่นก็คือจะเป็นแบบแฟชั่นหน้าหนาวนะคะ นี่มาบ่อยเลย นี่นะคะ ทุกคนก็เดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะเป็นตู้ ATM ค่ะทุกคน ซึ่งเราสามารถกดเงินกดบัตรเดบิตได้แบบปกติเลยนะคะ อิงกดประจำก็คือจะเป็นบัตรของกสิกรนะคะ ซึ่งโดนค่าธรรมเนียมครั้งละ100 บาทค่ะ นี่ไปด้วย นี่นะคะ นี่รถบัสอะไรก็ประมาณบ้านเรานะคะ ทุกคนแต่ว่ารู้สึกว่ารถบัสที่นี่จะเหมือน <laughs> จะใหม่กว่าบ้านเรานะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ รถบัสที่นี่เขาจะไม่รับเป็นเงินสดนะคะ ทุกคน เราจะต้องเติมบัตรนะคะ จะมีการ์ดเป็นบัตรใบหนึ่งแล้วก็เติมเงินเข้าไปนะคะ สามารถใช้ได้ทั้งรถไฟแล้วก็รถบัสเลยค่ะ นะคะ ส่วนร้านนี้นะคะ นักศึกษาเข้าเยอะมาก แล้วอิงก็ชอบกินมากๆเลย มันจะเป็นเคบับนะคะ ทุกคนประมาณเนี้ยไส้ไก่ไส้อะไรก็ว่าไปนะคะ อร่อยอร่อยดีกินได้ ปกติอิงจะไม่ค่อยกินอาหารตุรกีนะคะ แต่ว่าอันนี้อิงกินได้อยู่ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นร้าน breakfast นะคะ อิงก็มากิน3-4ครั้งได้แล้วนะทุกคน เออราคาถูกมากทุกคนค่ะ breakfast นี่อันนี้ร้านเค้กร้านเบเกอรี่นะคะ ส่วนอันนี้ร้านอะไรอ่ะเออพวกซีซ่าเนาะนี่ร้านอาหารนะคะทุกคือมันจะเต็มไปด้วยแบบเออร้านอาหารอะไรแบบเนี้ยทุกคนประมาณนี้แหละ มีร้านอาหารร้านขายของเออเยอะมาก ซึ่งถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยทีเดียวนะคะ ลงมาจากบ้านอิงก็แค่ประมาณโลครึ่งนะคะ อิงก็ถ้าขี้เกียจเดินอิงก็จะนั่งรถตู้มานะคะ แต่วันนี้อยากเดินเพื่อที่จะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างนะนี่อิงกับแฟนชอบทานร้านนี้นะคะ คือมันอารมณ์แบบพาสต้าอะไรอย่างเงี้ยทุกคน นะคะ แต่ว่าเอาจริงนะตุรกีมันยังมีความแบบไม่ค่อยที่จะสะอาดเท่าไหร่นะทุกคนดูขยงขยะนะคะ ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่เออ คนจะติดนิสัยแบบว่าทิ้งอ่ะเหมือนเขาคิดว่ามีคนเก็บมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดอะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็ทิ้งโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรอะนะคะ นี่ เวลาอิงกลับบ้านอิงก็จะมาขึ้นรถตู้ตรงเนี้ยค่ะ มันจะมีรถตู้วนมานะคะ อิงก็ขึ้นแล้วก็กลับไปถึงแบบสุดสายก็คือป้ายบ้านอิงเลยนะคะนี่รถตู้คันแบบนี้นะคะ ที่อิงนั่งประจำนี่เดินไปเรื่อยๆนะคะคาเฟ่นี้คือใหญ่มากทุกคนแล้วก็คือแบบนักศึกษาจะชอบมานั่งดื่มชานะคะส่วนใหญ่ดื่มชาแล้วก็นั่งเล่นเกมแบบนี้ค่ะแต่อิงก็ยังไม่เคยเข้าร้านนี้นะเพราะว่าปกติแบบคนเยอะมากแล้วก็แบบ ไม่รู้อะ feel มันไม่ค่อยได้อะอิงไม่ค่อยชอบ feel นี้เท่าไหร่นะ <laughs> นี่ฝั่งนี้ก็จะมีแบบตู้ ATM ทุกคนค่ะสะดวกมากแล้วก็ฝั่งนู้นก็เป็นคาเฟ่นะคะนี่ อันนี้ก็คาเฟ่คือแบบคาเฟ่เยอะมากทุกคน เออ นี่นะคะ บรรยากาศประมาณนี้เลย ช่วงนี้ก็คือเริ่มหนาวนะคะ ทุกคนค่ะ คนก็จะพากันแต่งตัวแบบมิดชิดนิดหนึ่งนะคะ นี่อันนี้จะเป็นคาเฟ่ร้านประจำนะคะ ที่อิงชอบมานั่งนะคะ ถ้าทุกคนที่แบบว่าดูเพจอิงอะไรแบบนี้จะเห็นว่าอิงมานั่งร้านนี้บ่อยมากนะคะ ทุกคนเพราะว่าแบบอิงเป็นคนที่แบบชอบร้านไหนอิงก็นั่งร้านนั้นตลอดนะคะอิงจะไม่ค่อยเปลี่ยนอะอิงรู้สึกแบบถ้าไปร้านอื่นอิงจะไม่ค่อยมั่นใจอะค่ะว่ามันจะดีเหมือนร้านที่เราเจอแล้วเรา happy ไหมอะไรประมาณนี้นะ อันนี้อิงพาทุกคนเดินกลับขึ้นมาด้านบนนะคะ เพราะว่าร้านที่อิงจะไปต่อมันจะอยู่ทางนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนค่ะ everything คือแบบครบถ้วนนะคะ ทุกคนที่นี่ใช้ชีวิตง่ายนะคะ อยู่สบายมีความสะดวกแบบครบครันเลยทีเดียวค่ะ บริเวณนี้นะคะ ทุกคนมันจะเป็นสี่แยกนะ สี่แยกแบบนี้นะคะ ซึ่งรถบัสก็จะมาจอดตรงนี้นะคะ 4G นะนี่รถบัสไปบ้านอิงผ่านด้วยนะคะ แล้วก็มีรถตู้ด้วย รถตรงนี้นะคะ ก็คือจะเข้ามหาลัยนะคะ จะวนเข้าไปส่งนักศึกษาในมหาลัยนะคะ แล้วก็มันจะเป็นแบบว่าเป็นจุดเริ่มต้น train station นะคะ ที่ป้ายมหาลัยเพื่อเข้าสู่ในตัวเมืองบูซานะคะ ก็ไกลออกไปประมาณ 30 กิโลค่ะ เวลาอิงไปในเมืองอิงก็จะใช้วิธีการนั่งรถบัสจากบ้านนะคะ มีปลายทางที่บ้านนะคะ แล้วก็นั่งไปสุดสายก็คือที่มหาวิทยาลัยนะคะ หลังจากนั้นอิงก็จะต่อรถไฟนะคะ นั่งรถไฟต่อไปเข้าในเมืองอะนะคะ ก็ประมาณนี้เวลาเดินทางก็สะดวกค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างคือสะดวกมากทุกคน ไม่ยากเลยนะคะ ที่นี่แต่ว่าคนที่นี่จะไม่ค่อยพูดภาษาอังกฤษนะคะ น้อยมากทุกคนค่ะเขาจะใช้ภาษาตุรกีนะคะ แต่เราก็สามารถสื่อสารได้แบบงูๆปลาๆทุกคน <laughs> งงๆไปแบบนี้ก็ไปได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ นี่นะคะ คืนนี้อิงก็ออกมาดื่มนะคะ อันนี้กับพี่คนไทยค่ะ มากันสองคน บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้นะคะทุกคน น่ารักมาก นี่ค่ะ แฟนตามมานะคะ ทุกคนค่ะอิงมากับเพื่อนใช่ไหมอยู่ดีๆนางก็ตามมาอยากมาด้วยค่ะบี คนเยอะค่ะ บรรยากาศร้านก็ดีมาก ทุกคนคนเยอะมากนะคะ ไม่เหงาเลยอยู่ที่นี่แบบ happy มาก ชิวๆค่ะ ขณะนี้นะคะทุกคนเป็นเวลาตี 2ค่ะเพิ่งจะกลับมา ตามที่เห็นในคลิปเลยนะคะ ก็ขอปิดเขาเรียกอะไรนะ ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วกันนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวอิงแบบจะเข้าบ้านแล้ว Baby bye bye. Can you say bye bye?
Bye bye.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.